Hello everyone, welcome to Ban Bo Win School. My name is Tiranut Pinimuntri. I am a teacher at Ban Bo Win School. สวัสดีค่ะ ธีรนุชพินิมนตรี ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่โรงเรียนบ้านบ่อวินลิขิตราชบำรุงค่ะ วันนี้ดิฉันจะพาทุกท่านไปรับชมการรายงานผลการปฏิบัติงาน ของผู้อำนวยการกนกรักสุวรรณผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบ่อวิน ขอเชิญทุกท่านรับชมได้เลยค่ะ นางกนกรักสุวรรณเริ่มบรรจุเข้ารับราชการครูในตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ แปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และเข้ารับตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โรงเรียนบ้านหนองไร่ จังหวัดระยอง ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านบ่อวิน ตำบลบ่อวิน อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต สาม โดยได้ย้ายจากตำแหน่งผู้อำนวยการจากโรงเรียนบ้านสุรศักดิ์ เข้ารับตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบ่อวิน เมื่อวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงปัจจุบันเป็นเวลา ห้า เดือน ผู้อำนวยการกนกรักสุวรรณได้ดำเนินการตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ได้แก่โครงการ More Safety Center สถานศึกษาปลอดภัย และโครงการตามน้องกลับมาเรียน โดยผู้อำนวยการได้รับคำสั่งจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต สาม และจากนั้นได้ดำเนินการแต่งตั้งผู้รับผิดชอบในระดับสถานศึกษา และรายงานข้อมูลไปยังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต สาม ประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านการบริหารงานวิชาการ ปัจจุบันโรงเรียนบ้านบ่อวิน มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสาม คน สามสิบสาม ห้องเรียน และจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ในปัจจุบัน ทำให้โรงเรียนบ้านบ่อวินมีการปรับรูปแบบการเรียนการสอน โดยมีการจัดการเรียนการสอนแบบ Hybrid Learning คือมีการจัดการเรียนการสอนทั้งแบบออนไลน์และ onsite ไปพร้อมๆกัน โดยมีเป้าหมายให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกัน และจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง โดยท่านผู้อำนวยการกนกรักสุวรรณได้มีการพัฒนาและบริหารงานวิชาการดังต่อไปนี้ค่ะ นำคณะครูศึกษาดูงานการบริหารงานวิชาการ การจัดการเรียนการสอน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ที่มีการบูรณาการการสอนแบบ Hybrid Learning มีการจัดการเรียนการสอนแบบ On-site และออนไลน์ไปพร้อมๆกัน ณ โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัย ชลบุรี จัดโครงการการฝึกอบรม Teaching for Success Level Up Your English Communication Skill and Integrate Lesson Skill ร่วมกับบริษัททาทาสตีลประเทศไทย ณ โรงแรม Garden Sea View Resort พัทยา ให้ครูร่วมอบรมโครงการ การพัฒนาครูสู่การเรียนรู้วิถีใหม่ สพท ร่วมกับ จี พี เอส ซี ร่วมกับคณะครูนำเสนอผลงาน โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพทระดับ สาม ดาว ให้ครูร่วมโครงการอบรมออนไลน์ การใช้งานคิดไบรท์พื้นฐาน ผ่าน simulator ในโครงการพัฒนาความสามารถด้านเทคโนโลยี แก่ครูและเยาวชนในพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออก โดยศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติ ส่งเสริมและสนับสนุนสถานศึกษาอื่นๆ ให้เข้ามานิเทศเพื่อเรียนต่อให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ทั้งที่มาที่โรงเรียนและนิเทศออนไลน์ ให้ครู นักเรียนเข้าศึกษาดูงาน โครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพ แก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจากจบการศึกษาภาคบังคับ ณ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สาม ชลบุรี นิเทศการเรียนการสอนของคณะครูเป็นประจำทุกเดือน เพื่อรับทราบวิธีการและปัญหาในการดำเนินการจัดการเรียนการสอน และนำมาปรับปรุงแก้ไขร่วมกันในครั้งต่อไป ด้านการบริหารงานบริหารทั่วไป ผู้อำนวยการกนกรักสุวรรณได้มีการปรับปรุงพัฒนาและซ่อมแซมอาคารสถานที่ รวมไปถึงระบบสาธารณูปโภคภายในโรงเรียน และมีการติดต่อประสานงานขอความร่วมมือจากหน่วยงานภายนอก เพื่อช่วยพัฒนาโรงเรียนดังต่อไปนี้ค่ะ ซ่อมแซมระบบไฟฟ้าและปรับปรุงห้องเรียน เพิ่มจุดล้างมือ ปรับปรุงระบบน้ำดื่มนักเรียน เพิ่มมุมเรียนรู้และประชาสัมพันธ์ ในส่วนงานที่ต้องประสานกับหน่วยงานภายนอกนั้น ไม่ว่าจะเป็นวัด ชุมชน บริษัท หรือห้างร้านต่างๆ เพื่อร่วมมือกันพัฒนาโรงเรียนบ้านบ่อวินต่อไป ประสานหน่วยงานปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อนำเสนอโครงการต่างๆ ที่จะก่อประโยชน์กับโรงเรียนอยู่เสมอ และเพื่อประสานความร่วมมือในการป้องกันดูแลความปลอดภัยของโรงเรียน ด้านการบริหารงานงบประมาณ ผู้อำนวยการกนกรักสุวรรณได้มีการปฏิบัติงานตามแผนปฏิบัติงานประจำปี มีการประชุมและวางแผนร่วมกับคณะครู นอกจากนั้นยังได้รับงบประมาณสนับสนุนจากหน่วยงานภายนอกทั้งภาครัฐและเอกชน ดังนี้ค่ะ กองทุนการศึกษาโรงกลั่นน้ำมันเอสโซและพนักงาน ทุนละ สองพัน บาท จำนวน ยี่สิบสอง ทุน และทุนละ สามพัน บาท จำนวน ยี่สิบห้า ทุน ทุนการศึกษาโครงการ ซี เอส อาร์ สร้างรั้วชุมชน มีสุขอยู่ร่วมโรงเรียน จากบริษัทอลูคอนจำกัด จำนวนเงิน สามหมื่นห้าพัน บาท ทุนการศึกษาจากกองทุนเพื่อพัฒนาชุมชน อี เอส บี อี ซี จำนวนเงิน สองหมื่น บาท ทุนการศึกษาจากคุณสมชายธนบัตรชัย ที่ปรึกษาคณะกรรมการสถานศึกษา ที่มอบทุนการศึกษาให้ทุกเดือน เดือนละ สองพัน บาท ทุนการศึกษาจากแพทย์หญิงสุกัญญารัตนสวภาค จัดทำโครงการบ่อวินสร้างคนรอดพ้นโควิด ให้นักเรียนที่สอบได้ที่หนึ่ง ในภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สามสิบเก้า ทุน ทุนละ ห้าร้อย บาท และทุนการศึกษาจากระบบปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน ด้านการบริหารงานบุคคล มีการจัดทำแผนอัตรากำลังของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จัดทำภาระงานสำหรับคุณครู และมีการบริหารงานที่โปร่งใสและยุติธรรม ยึดหลักพรหมวิหารสี่ มอบของขวัญเสริมกำลังใจให้คณะครูในวันคล้ายวันเกิดเป็นประจำทุกเดือน และมอบของขวัญปีใหม่ให้เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ รักษาประเพณีวัฒนธรรมไทย และนำคณะครูร่วมงานกับชุมชนอยู่เสมอ ผลงานและความภาคภูมิใจในรอบครึ่งปีที่ผ่านมา ได้รับเกียรติคุณบัตรยกย่องว่า เป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความมุ่งมั่น วิริยะอุตสาหะ จนเกิดผลดีต่อทางราชการ จากกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับรางวัลผู้บริหารชั้นนำในโครงการส่งเสริมและยกย่องเชิดชูเกียรติข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชลบุรี เขต สาม ได้รับผลการคัดเลือกนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้านผู้บริหารบ้านบ่อวินโมเดล พัฒนาสภานักเรียน แกนนำทำดี พาน้องสร้างงาน จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชลบุรีเขต สาม ได้เข้าร่วมโครงการสัมมนากฎหมายจรรยาบรรณที่เกี่ยวข้องกับครู หัวข้อ รอบรู้จรรยาบรรณ รู้เท่าทันกฎหมายไทย โดยวิทยาลัยครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต เมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผลงานครูของโรงเรียนบ้านบ่อวิน ได้รับคัดเลือกเป็นผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเภทครูผู้สอน จากสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ ได้รับคัดเลือกเป็นผู้ปฏิบัติงาน ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา ระดับดี จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับรางวัล ครูดีในดวงใจ เนื่องในวันครู ครั้งที่ หกสิบหก จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชลบุรีเขต สาม ได้รับผลการคัดเลือก ครุชนคนคุณธรรมของครู ระดับดีมาก และได้รับรางวัล ครูดีศรีชนสาม ระดับทอง และในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนบ้านบ่อวิน ได้มีการจัดโครงการและดำเนินกิจกรรมหลักๆ ดังนี้ ดำเนินการพิธีลงนาม เอ็ม โอ ยู ระหว่างโรงเรียนเครือข่าย โรงเรียนคุณธรรมสามดาว เมื่อวันที่ สอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเตรียมรับการประเมินโรงเรียนคุณธรรมสามดาว ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดกิจกรรมค่ายพัฒนาแกนนำเยาวชนคนทำดีเพื่อสังคม ออนไลน์ กับโรงเรียนคุณธรรมเครือข่าย เมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดพิธี หกสิบสาม ปีโรงเรียนบ้านบ่อวิน สร้างคนดี สีชุมชน และรับมอบอาคารเรียน อาคารอเนกประสงค์ จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ดำเนินโครงการทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้ค่ายบูรณาการ Science Mathematics and English Camp สำหรับนักเรียนห้องเรียนภาษาอังกฤษ English Class ณ พัฒนาสปอร์ตรีสอร์ท วันที่ สิบเจ็ด สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่งผลงาน หนึ่ง โรงเรียน หนึ่ง นวัตกรรม บ่อวินโมเดล ปลุกพลังคิดดี สู่มาตรฐานสากล เพื่อรับรางวัลครุสภา ประจำปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า
ค่ะ ตลอดระยะเวลา ห้า เดือนที่ผ่านมาที่ดิฉันกนกรักษ์สุวรรณเข้ามาบริหารโรงเรียนบ้านบ่อวิน เป้าหมายที่ดิฉันคาดหวัง ว่าดิฉันจะทำให้โรงเรียนบ้านบ่อวิน เป็นโรงเรียนที่ดีที่สุดในแถบระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออก และอีก สอง ปีข้างหน้า โรงเรียนบ้านบ่อวินจะเป็นโรงเรียนขยายโอกาส ซึ่งจัดการเรียนการสอนแบบ เอ็ม อี พี Mini English Program เพื่อ support กับสถานการณ์ในปัจจุบันที่นักเรียนทุกคนจะต้องมีทักษะการใช้ภาษาอังกฤษ ท้ายสุดนี้ดิฉันขอขอบคุณคณะกรรมการจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขตสาม คณะกรรมการกลุ่มโรงเรียนศรีราชาสาม คณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านบ่อวิน ชุมชนและผู้ปกครอง และที่สำคัญคณะครูของดิฉัน โรงเรียนบ้านบ่อวิน ที่เป็นกำลังสำคัญให้กำลังใจและ support สนับสนุนดิฉันในทุกๆโครงการที่เราจะก้าวไปด้วยกัน และจะทำให้โรงเรียนบ้านบ่อวินลิขิตราชบำรุง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสที่ดีที่สุดในแถบระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออก ดิฉันขอขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณค่ะ